โอกาสของคนตัวเล็กที่จะได้โชว์ไอเดียที่ยิ่งใหญ่ แค่กล้าที่จะเริ่ม กล้าที่จะคิด กล้าที่จะทำ เริ่มต้นจากศูนย์ สู่ความท้าทายครั้งใหม่ ก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ปลดล็อกทุกศักยภาพที่ Zero to One พื้นที่แห่งโอกาสที่คุณจะได้ปลดปล่อยทุกความคิด ดูแลทุกความตั้งใจ เป็นสนามจำลองให้คุณได้ฝึกฝน พร้อมติดอาวุธทางธุรกิจ สู่ STARTUP ที่แข็งแกร่ง ให้ passion ของคุณเป็นจริงได้ที่นี่ จะดีแค่ไหนที่ไอเดียเล็กๆ ไม่ใช่แค่เกิดขึ้นได้จริง แต่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ เพราะเราเชื่อว่าก้าวเล็กๆ ที่แข็งแรงจะนำไปสู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่ มาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงไปกับเรา
Unleash your endless possibilities.
สร้างทุกความเป็นไปได้ด้วยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ